ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะน้ำผึ้งกับน้อยนะคะเราอยู่กันที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางค่ะและที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเราอยู่ภายในวัด
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าวัดศรีดอนมูลค่ะ
ใช่ค่ะ พี่น้ำผึ้งทราบไหมคะว่าเรามาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีแบบมันเหมือนแม่เหล็กอะมันมีแรงดึงดูดว่าที่ที่เราเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยมันจะมีเสน่ห์แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลย
ฮะ อืม มันจะมีอะไรที่มีเสน่ห์ไปมากกว่าตัวพี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
อุตะ
อุตะ
พูดในวัดก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวบาปเดี๋ยวนะ
<laughs> ทำไม
มาแบบเต็มยศเลยไม่แบบว่านัดแนะกันสักนิดน้อยก็เพิ่งจะลงจากดอย
นี่ แปลว่าไม่เข้าใจคอนเซปต์เรามาเนี่ยนะเป็นเมืองรถม้ารถก็นั่งมาม้ามาเอาที่นี่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้
เนี่ยเป็นสายลุงใช่ไหมพี่ก็มีนี่สายลุง
เรามาถึงวัดนี้แล้วเนี่ยซึ่งมันจะต้องมีแบบว่าเสน่ห์ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจ นอกเหนือจากพี่น้ำผึ้งที่ชี้ตัวเองแล้วเนี่ยนะคะมีอะไรอีกบ้าง ขอเป็นสถานที่อะค่ะ
แหม่
ไม่เอาวัตถุบุคคล
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยนะ ที่นี่มีเสน่ห์ทุกอย่างเลย
อืม
แต่อยากจะแนะนำน้อยคือว่าเรามาถึงที่ตรงนี้แล้วเราควรที่จะรู้ในเรื่องของรายละเอียดใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วผู้ที่จะให้ข้อมูลเราเป็นอย่างดีเนี่ยท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
ค่ะ อืม
พ่ออินปันยอดเรือนเคยได้ยินไหม
อ๋อได้ยินเดี๋ยวนี้แหละค่ะ อุ๊ย
Search Google Search Google
เดี๋ยวท่านที่นี่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่ออินปัน
ครับสวัสดี
สวัสดีค
นะคะ
ครับ
่ะ
ที่นี่นะคะวัดศรีดอนมูล
นะ
เป็นวัดที่เท่าที่ทราบมาก็คือเป็นวัดที่เก่าพอสมควรเลย
ฮะ
เราจะไปเริ่มตรงจุดไหนกันก่อนดีคะวันนี้
ก็มาถึงที่นี่แล้วก็ข้าไปกราบพระประธานก่อนครับเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในที่นี่นะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
วัดนี้เดิมวัดทุ่งห้างของเรา คือเป็นวัดปู่คำน้อย อยู่ที่ท้ายบ้าน แล้วก็พอปี 2481 มีน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ทำให้ หลังคาบ้าน ไหลไป 4-5 หลัง
อืม
มันติดกับลำน้ำแล้วก็ จากนั้นมา แม้ก่อนๆสะพานก็ยังไม่มี แล้วก็พระสงฆ์จำวัดอยู่ที่วัด
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครไปส่งอาหารไปส่งข้าวให้พระสงฆ์ แล้วก็พระสงฆ์ก็อด ก็ พอดี พอมาปี 2485 หลวงพ่อบุญมีเป็นเจ้าอาวาสตอนนั้นก็ได้ หารือกับศรัทธา ว่าเราควรย้ายวัดไปอยู่ที่ชุมชนเขากำลังย้ายวัดย้ายบ้านเข้ามาแล้วก็มาตั้งที่นี่ตอนที่ย้ายวัดมา ตามนี้เป็นป่าอยู่ยังไม่มีบ้านเลยมันเป็นดอนแล้วมันมูลขึ้นถือว่าดอนมูลมันดอนสู
อืม อืม
งกว่าหมู่บ้านแล้วก็เลยว่า ให้ตั้งวัดชื่อวัดว่าวัดศรีดอนมูล
อืม
พ่อคะเดี๋ยวเราออกจากพระอุโบสถแล้วเนี่ยนะคะ พ่อจะพาไปชมอะไรต่อคะ
จะพาไปชม เขาเรียกว่าภาพพระบทคือเป็นเรื่องของพระเวสสันดรเมื่อก่อนคนพื้นบ้านของเราตุงข้าว เขาเรียกว่าเป็นตุงเนี่ย คือว่ามันเอาผ้ามาทำเป็นผืนเขาเรียกว่าตุงแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
ตุงข้าวคือว่ามันเป็นเรื่อง คือว่าเป็นเรื่องเหมือนกับละครอ่ะ
ขอกันหาชลีกันหาชลีไปหลบที่สระบัว
อืม
ค่ะแล้วก็พ่อก็เลยบอกมาบอกว่าออกมาเถิดบอกว่าให้พ่อได้ถึงโพธิญาณ
อืม
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสาธุ
นั่นน่ะสิ
จุดนี้ก็คือ อยากจะให้มาชมเพราะว่ามันเป็นบ้านป่าตั้งในกรุงในอย่างก็คงจะ บ่ค่อยจะพบเนาะ
คืออะไรคะพ่อ
แล้วพอดี มัน เป็นหินนะครับคือ เดิมแรกมันนั่งในมันจะเป็นไม้แค่ว่า ก่อนๆเนี่ยมันจะไปอยู่ในดิน ในดินในอย่างเราพบเลยไม้ น้ำมันไหล มันจะกลายเป็นหินนะครับแล้วหินนี่เขาเรียกว่าชื่อมันว่าหินหยวก
พ่อคะเดี๋ยวเราจากตรงนี้แล้วเราจะไปที่ไหนต่อเอ่ย
จากตรงนี้เราจะไปศาลเจ้าคือเป็นศาลที่ ชาวบ้านนับถือเป็น ในหลักของหมู่บ้านเป็นศาลเจ้า
เหรอคะ
อืมไกลไหมคะ
เดี๋ยวไปดู ฮะ
ไกลไหมคะ ฮะฮะนี่แปลว่าครับผมอย่างนี้อ๋อ
ครับ
<laughs> เออเราใช้วิธีการเดินหรือว่านั่งรถดีคะ
เราต้องนั่งรถถ้าเดินมันไกล
นั่งรถค่ะ อ๋อ
อยากจะเดินไหม
ไม่ค่ะ เชิญพ่อนำ
ไหนบอกว่าจะลดความอ้วนไม่ใช่เหรอ
เอ้า ลดมาเยอะแล้วพี่เพิ่งบอกลดมากแล้วโสม
ร่วมเดินทางละไมไปกับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
ประวัติของเจ้าพ่อต่อมคำเนี่ยนะคะมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เจ้าป่อรำคำนี่ ปอก็ได้เก็บข้อมูลจาก บรรพบุรุษ มาว่ามันมีอยู่ดังเดิมก่อน ปอยังไม่ได้หู้กำคนกำแต่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่า เปิ่นเป็นนักรบ สมัยนั้นเป็นนักรบคือรักษาเขตแดนด้านเหนือของประเทศไทย
อืม
ได้ไป ต้านศึก รบศึก เหน็ดเหนื่อยเสร็จกลับมา ก็มาพักอยู่ที่นี่เพราะมันเป็นที่พักของเปิ่นโดยดังเดิม
อืม
คือว่าเมื่อเปิ่นยังมีชีวิตอยู่เปิ่นได้รับมอบหมายให้ดูแล แม่น้ำวังตั้งแต่ตำบลหนองเคิงหล่องไปถึงอำเภอแจ้ห่ม
ค่ะ
คือว่าเป็นเจ้าพ่อต่อมคำเขาในมดดูแลบรรพบุรุษก็ได้เคารพนับถือเปิ่นมาสิ้นบุญอยู่ที่นี่ก็เลยว่า
อืม อืม
เป็นที่ อยู่ของเปิ่น
แต่จากตรงนี้แล้วเราเข้าไปในชุมชนกันเลยดีไหมคะ
ครับเข้าไปในชุมชนครับเดี๋ยวเขาจะ
ค่ะ
ไปที่ บ้านพักผมไปเลย
อ่า
ใช่ดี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 เราจะได้ไปดูที่พักเราเลย
อ๋อมีโฮมสเตย์ด้วย
โฮมสเตย์ใช
ครับ
อ๋อ
่ อืม
นี่เราเดินอยู่ในหมู่บ้านเนาะ
ครับในหมู่บ้าน
อ๋อ ใช่
หมู่บ้าน
ทุ่งฮ้าง
ทุ่งฮ้าง
ทุ่งหางทุ่งหาง
หมู่ที่ 1
หมู่ทุ่งฮ้างหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
พี่คิดว่าพี่อะคิดไม่ผิดนะคำว่าทุ่งฮ้างเนี่ยนะ
อืม อืม
แปลว่าทุ่งกว้าง อะไรทำไมทำไม
บ่แม่นบ่แม่น นะอู้จะอี้มันบ่ใจ
ใช่ครับ
ทุ่งฮ้างก็คือทุ่งร้าง
ใช่
ฮะ
อ้าว
คือ
ใช่เหรอ
จะมาทุ่งร้างได้ยังไงอะคะ
ใช่ทุ่งร้าง
เออก็ทุ่งร้าง
ภาษาคำเมียงว่าห้างมันคือว่ามันร้างนะ
ห้าง ร้างอ๋
อ๋อ
แล้วก็
อ
บ้านนี้ มีคน สมัยก่อนเปิ่นเก็บภาษี4
บนัก
บาท
อืม
ต่อคนต่อ 1 ปี1
อืม
คนนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วพอดี
ก็เลยหนีภาษีกันหมดเลย
ก็ลบหนีภาษีมาอยู่นี่ 4 คน
อุ้ย ค่ะ
4 คนแรกเข้ามามันเป็นป่าดงดิบเลยเข้ามาถางป่าเลี่ยนล้ออยู่ใน
อ่า
นี่แต่ก่อนเป็นดงดิบเนาะบ้าน
อืม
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 นี้เป็นว่ามันเป็นดงดิบยังมีบ้านเตี้ยแล้วคนลบหนี4
อ่า
บาทแล้วมาถางทำป่าเลี่ยนลอยทำมาหากินนะพอดีมันอยู่สบายแล้วก็ลูกหลานก็
อ่า
อพยพ ตามเข้ามา
อพยพมาจากไหนคะ
มาจากอำเภอแจ้ห่มพอดีได้ ตั้งหมู่บ้านตำบลอ่ะบ้านเฮาก็คือว่าบ้านเอาจะเฮาเอาชื่อบ้านอย่างนี้เนาะเพิ่นถามคนเฒ่าเนาะ
อ่า
ค่ะค่ะ
คนเฒ่าว่าโอ้มันมีนาห้างกูปีกูปีมันเนี่ยน้ำมันไม่เหมียงไม่ไฟ
อ่า
แล้วก็น้ำตายแห้งแล้งเป็นนาห้างเอาบ้านตรงห้างเถอะ
อืม
นี่เราก็เลยเอาขึ้นมาเป็นบ้านตรงห้างนี่
สวัสดีค่ะ
มากเลย สวัสดีคะ
พ่อ่ขาอันนี้ก็คือเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
ที่โฮมสเตย์แห่งนี้ ค่ะ
ค่ะแม่อะไรคะ
แม่กับจันงามพิง
อ๋อกับจัน
ค่ะแม่กับจันนะคะวันนี้ทางพวกหนูก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม พักโฮมสเตย์
โอ้จะมาฝากเนื้อฝากตัวกันค่ะค่ะ
เชิญเลย เชิญ
ได้ใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับเจ้า
เป็นไงน้อยโอเคปะ
โอ้ยชอบมาก
วันนี้นะคะน้ำผึ้งกับน้อยขอฝากตัวที่นี่เลยค่ะขอห้องแอร์นะคะ
โอ้ย ระบุได้
หรือจะเอาคนละห้องแล้วเนาะเอาหนอห้องพัดลมพี่หนอห้องแอร์
มา ห้องน้ำก็ได้นะอะไรเงี้ยนะ
<laughs> พรุ่งนี้เนี่ยนะคะเราจะมีกิจกรรมหรือไปเที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจในหมู่บ้านบ้างไหมคะ
มีอีกหลายที่อยู่
อ
แล้วคะ
แต่วันนี้มันวันค่ำแล้ว
ืม
อ่า
เราพักผ่อนกันก่อน
อืม
นะหนูรู้นะว่าพ่อบ้านอยู่ไกลกว่านี้
มาอยู่ใกล้
<laughs> หัวละ
พรุ่งนี้เราเดิน ดูอีกหลายที่
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ใช้เดินเหรอคะ
นะ
อ๋อค่ะค่ะ
นั่งรถได้ไหมคะ
นะ
นั่งรถ
นั่งรถ
อ๋อได้หมดได้หมดเดี๋ยวจัดให้
นั่งรถนานนะ
ได้หมดเลย
แต่คืนนี้เนี่ยวันนี้เรา
เราพักผ่อน
พักผ่อนตกลงว่าเราพักที่บ้านหลังนี้แหละนอนกับแม่
ใช่ค่ะใช่เนาะ
นะคะ
ค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ตักสำงามๆค่ะ
ตักด้วยค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เมื่อคืนเป็นไงบ้างนอนฝันดีไหม
โอ้โหไม่ฝันเลยหลับสนิท
เหรอ อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าอากาศเย็นสบาย
จริงมาต่างจังหวัดเนี่ยนะเราต้องมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มารับอากาศดีๆอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ อืม
นัดผู้ใหญ่ไว้
ใช่จริงๆวันนี้เนี่ยเรานัดพ่อไว้ที่นี่นะคะ
ฮะ ไม่ใช่คือผู้ใหญ่เนี่ยมีประสบการณ์ใช่ไหมเปลี่ยนแปลงได้เสมอตอนนี้
อืม ประสบการณ์แนวไหนเปลี่ยนได้ตลอด
นั่น ผู้ใหญ่ที่ว่า
ก็คือพ่อ
พ่ออิน
ปัน
ปัน
<laughs> ถูกต้องไหมคะ
ใช่แหละถูกต้องแล้วนัดพ่อไว้พ่อบอกว่าเนี่ยขอเปลี่ยนแปลงสถานที่หน่อยนะครับผมไปรอที่พระธาตุปูคำน้อยไปละไม่คุยด้วยละ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วรู้ทางเหรอ
อะ เร็วๆน้อยน้อยน้อยไปไปไป
โอ้ยพี่พึ่ง ค่ะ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
ค่ะ
โหมากันพร้อมสูตรเลยนะคะพ่ออินป่านเป็นยังไงบ้างคะคอยนานไหมอ่ะ
ครับ ครับ อ๋อวันนี้ยินดีที่ได้มาพบปะนะครับเนาะ
ค่ะ
ว่าบ้าน เราเป็นบ้านป่านะครับอันนี้ท่านนายอำเภอแจ้ห่มครับ
ค่ะ
โอ้
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
อันนี้สจนะครับสจ
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัว
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ค่
ะ
บ
ะ
คนนี้กำนันตำบลทุ่งพึ่ง
โอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งทุ่งห้างนี่แหละครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหมบอกแล้วผู้มีประสบการณ์เนี่ยนะไม่ธรรมดาเปลี่ยนที่ทางที่แบบนัดเจอกันเนี่ยก็เพราะมีเหตุเนี่ย
อ๋อ โอ้ พี่พึ่งก็มีประสบการณ์นะเนี่ยถึงได้รู้
อ้าวมันมียานิดหน่อย
เฮ้ยซุบซิบกันต่อหน้าผู้ใหญ่ไม่ดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะคือว่าก็มาที่นี่เนี่ยนะคะก็เลยอยากจะแบบว่าเรียนถามท่านนายอำเภอเลยนะคะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยของที่อำเภอแจ้ห่มนะปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อำเภอแจ้ห่มเราเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอที่ มีแหล่งท่องเที่ยวมาก อำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็แจ้ห่มเราเนี่ยทั้ง7ตำบลเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวทุกตำบลเลย
อ
ซึ่งจืริงๆแล้วอยากจะให้เที่ยวละไมเนี่ยพาท่านผู้ชมได้ไปท่องเที่ยวทุกตำบล
ม
การท่องเที่ยวของแจ้ห่มก็นำเรียนเบื้องต้นนะครับว่านอกจากวัดพระบาทสุทธาวาสวัดตะโขชัยคีรีซึ่งเป็น
ค่ะ
มีชื่อเสียงสำหรับประชาชนทั่วไปในทั้งประเทศได้รับทราบแล้วมาท่องเที่ยวกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ของเราในภาพรวมแล้วเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็มีกิจกรรม ต่างๆที่ทางนักท่องเที่ยวเนี่ย ได้มาเที่ยวเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมการวิ่งนะครับการวิ่งไล่เช่นไล่ห่มฟ้าวิ่งเทรลจัดมา3ครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะต้องขอ ให้ทางท่านนายอำเภอพาน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ ชมพระธาตุ ปูคำน้อยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
พระธาตุนี่ วัดเนี่ยมันมีเมื่อปี 2463 นะครับก่อนที่สร้างวัด ไปนิมนต์เอาพระ วัดตรงคาพระยาสลี มาอยู่จำวัดเป็นครั้งแรก แล้วจากนั้นมา อยู่ได้ประมาณ10 ปี ปีพ.ศ. 2481 น้ำป่าไหลหลากพระที่อยู่ในวัดนี้ จะไม่ได้ฉันเข้าเลยเพราะ ถ้า น้ำน้องน้ำไหลน้ำหลาก จะมีคนมาส่งเข้า ว่าพระกับไปบิณฑบาตได้ จากนั้นมาประมาณ10 ปีหลวงพ่อบุญมีได้เป็นเจ้าอาวาส ก็เลยโอ้กับเจ้าวาด ย้ายวัด ขอขยับวัด ไปตั้งอยู่ปุ่นแล้วก็ละวัดนี้ไว้เป็นวัดห่าง พระธาตุนี่คือชื่อ พระธาตุปูคำน้อยนี่คือพระครูบาศรีวิชัยมา สร้าง
อืม
อันดับแรกสร้างพระธาตุมหาโพธิ์วัดแจคอน
ค่ะ
อันดับที่สอง วัดปูคำน้อยอันดับที่สามวัดมหิยกะ
อืม
ที่ วัดนายฟ้า
ทำไมถึงได้ชื่อว่าปูคำน้อยอะคะ
คำที่ว่าปูคำน้อยคือตอนนั้น เจ้าวานเนี่ย ไปหล่อนคำที่ ในวังแม่น้ำวัง ได้คำมา
ทองคำ
ได้ทองคำมา
ทองคำเหรอคะ
อืม
แล้วก็เอามาเฮือสร้างทองคำทำเป็นปู
ทำเป็นปู
ทำเป็นตัวปูครับ
ทำเป็นลูกปูอ๋อค่ะ
แล้วก็เอามาลง ตัดใจกลางเป็นจะทำ เป็น หลุมสี่เหลี่ยมนะครับ
เจาะ อา
แล้วก็
แล้วใส่ปู
ทำ แล้ว
ใส่
ที่เป็น
เอาปู
ทองคำ
ทองคำ
ลงก่อนแล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยมีทองคำมีอะไรอย่างเอามาลงด้วยแล้วป๊อบแล้วก็ทำเป็นแขนถาด แล้วก็ ก่อสร้าง รวมกันแล้ว ก็ประมาณ 4-5 วันเนี่ย
ค่ะ
พ่ออินปันค่ะประเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่นะคะเราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
เสร็จจากที่นี้แล้วผมก็อยากเชิญทุกๆท่านนะครับไปที่ปางจ้างครับ
ค่ะ
จากนี้ไป200
อืม
เมตรครับ
โอ้ย พ่ออินปันคะ ทราบไหมคะว่าเนี่ยน้ำผึ้งนะคะเป็นแม่ช้างเลยนะคะเนี่ย
ยังไง
ไม่ใช่ตัวใหญ่นะ
โอ้โห
<laughs> คือเรื่องมันยาวค่ะวันนี้เวลามันไม่มีแล้ว
โอ้เวลาของรายการหมด
อยากจะรู้เนี่ยแล้วคุณผู้ชมอยากรู้นะคะต้องติดตามนะคะสัปดาห์หน้าค่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องลา ท่านนายอำเภอแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ผู้ใหญ่
ท่านนายอำเภอขอบพระคุณนะคะท่านสจ ขอบพระคุณนะคะท่านกำนันขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
และที่สุดท้ายเราต้องขอบพระคุณพ่อ
ค่ะและก็ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และอย่าลืมนะคะพบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่นะคะสัปดาห์หน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ